วิธีปลุก baby สิบวันมากินนมหน่อยค่ะ น้องหลับนิ่งมากแม่เป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดหรือว่าอย่างไรคะคุณแม่คะถ้าสมมติว่าเป็นเด็ก baby นะคะ ที่แบบคลอดก่อนกำหนดเนี้ยค่ะเขาจะติดหลับเนาะคือเวลาที่แบบเขาดูดนมเขาก็จะหลับหรือว่าบางทีคือแบบปลุกตื่นก็คือยากส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเป็นทารกที่คลอดก่อนกำหนดที่แบบติดการหลับมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะแม่โบแนะนำให้คุณแม่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าน้องเขาหลับอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเราคืออุ้มน้องขึ้นมาค่ะอาสมมติแม่โบพอดีเก็บน้องลูกไว้เนาะอันนี้เป็นหุ่นมือที่แม่โบเอาไว้แบบคุยเล่นกระตุ้นพัฒนาการกับลูกๆ อันนี้จะเป็นอกของเด็กใช่ป่ะอกตรงนี้ เราใช้มือของเราค่ะ นวดเบาๆนะคะเนาะปลุกกระตุ้นตรงนี้อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยค่ะ มือของคุณแม่นี่นะจับที่หน้านะคะเนาะจับที่แขนจับที่ท้องจักจี feel จักจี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 เพราะว่าเด็กอะค่ะคือชอบอะไรที่แบบมากระตุ้นประสาทสัมผัสของเขาจักจีจักจีจักจีที่หลังจักจีที่ฝ่าเท้าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะยอมตื่นขึ้นมากินนมนะ หรืออีกอันนึงก็คือถอดเสื้อผ้า
ถอดเสื้อผ้าลูกให้เหลือแต่ผ้าอ้อม ลดการห่อตัวลูก ลดความสว่างในห้องลง ความสว่างที่มากอาจทำให้น้องอะค่ะแสบตาแล้วก็หลับตาได้ แล้วก็ให้แม่อุ้มลูกโดยการโอบกอดเนื้อแนบเนื้อพยายามสบตาแล้วก็พูดคุยกับลูกนะ หรือคุณแม่อุ้มลูกให้นมในท่านั่งก็ได้ เพราะว่าลูกเองค่ะก็จะลืมตาถ้าสมมติว่าเราอะค่ะให้นมลูกในท่านั่งนะหรือคุณแม่จะสลับเปลี่ยนท่าทางเป็นการอุ้มลูกเข้าเต้านะคะ ในท่าฟุตบอลก็ได้ก็คือให้พุงของลูกนะคะ ชนกับสีข้างของคุณแม่อ่าท่านี้นะคะก็จะทำให้น้องอะค่ะ ตื่นขึ้นมากินนมต่อได้นะคะ แล้วก็กระตุ้นให้ลูกค่ะดูดนมในขณะที่ลูกค่ะหลับตื่น จะรู้ได้ยังไงว่าลูกของเรานะคะ หลับตื่น ลูกก็จะมีการหลับตาแต่ว่าจะมีขยับนะคะเนาะกลอกตาไปมานะคะ หรือว่ามีการเคลื่อนไหวของแขนขาได้นะคะ ถ้าให้ลูกดูดนมในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะยอมกินนมแล้วก็จะตื่นกินนมได้นะ หรือหลังจากที่ลูกดูดนมแม่ข้างหนึ่งและกำลังจะหลับนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ เปลี่ยนผ้าอ้อมหรือลูบหลังนะคะ ให้ลูกเลิกก่อนเนาะเพื่อให้ลูกค่ะ สลับมากินนมอีกข้าง ก็จะกระตุ้นลูกนะคะ ให้ตื่นขึ้นมากินนมต่อได้ค่ะ หรืออีกวิธีที่ค่อนข้างใช้ได้ผลเลยนั่นก็คือใช้ผ้าเย็นค่ะ เช็ดที่หน้าผากแล้วก็แก้มของลูกนะคะ ก็จะเป็นการปลุกนะคะ ให้ลูกตื่นขึ้นมากินนมต่อได้ หรือจะเป็นวิธี basic พื้นฐานเลยนั่นก็คือถ้าลูกหลับปั๊บนะคะ ก็ใช้นิ้วมือของคุณแม่นะคะ สัมผัสที่มุมปากของลูกนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ลูกดูดนมก็ได้ค่ะ หรือจะใช้มือของคุณแม่นะคะ บีบเต้านมเพื่อให้น้ำนมไหลพุ่งเข้าปากลูกนะคะ ก็จะกระตุ้นให้ลูกตื่นขึ้นมา แล้วก็กินนมแล้วก็กลืนน้ำนมต่อได้นะคะ คือวิธีการปลุกให้ลูกค่ะ ตื่นขึ้นมากินนมนะคะเนาะหรือว่าลูกค่ะหลับคาเต้ามีหลากหลายวิธีเลย คุณแม่ลองเอาทุกๆวิธีนี้นะคะ ไปปรับใช้กับตัวเองนะคะเนาะแล้วก็ลอง feedback มาหน่อยนะคะ ว่าวิธีไหนนะคะ work สุดนะ